กูหน้ากูตาอยู่ ทางหลังคือว่าเขา
โอ้ โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงข้ามเขาบึงไปเสียงใหม่ ตกมาหอดของไฟฟ้าเป็นสีครึมครึมหัวใจน้อง ห่วงแต่แฟน ห่วงแต่แฟน โอ้ยละนา อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ยเมษายนกลายไปแล้วพฤษภาพัดมาต่อฝนตกลงจากจนใบหญ้ากระโปงมาพวกชาวนาก็เตรียมไว้ทั้งไถกับขาดปั่นเสือกไว้สิไถดันว่าหูดนาฟังเสียงจากคนเฒ่าสวยหอดมืออื่นพ่อเฒ่าจำบอกลูกบ้านสิพาเลี้ยงจกปูตาให้สุหาเตรียมไว้เฮือนละโตเอาเด้อไก่เบิ่งข้างไก่ขันมันสั้นที่นี่ปีนี้สิบ่ดีคันปีใดข้างไก่โค้งยาวๆคือเกี่ยวพ่อเฒ่าจำบอกไว้ปีนั้นจังสิดีมาเต็มที่แต่ผู้หน้าไก่บ้านผัวเมียเดียวเลี้ยงลูกอ่อน ตื่นขึ้นมาผัวไปก่อนไปไถนาขาดไปทาพ่อได้โจกถึงงานแม่บักหำอยู่บ้านกะเฝ้าตื่นคือกันเตรียมเอาฟืนมาดังไฟเป่าฟูทั้งฟูเสียงมีไฟควนกลุ่มในครัวลูกหอมหอมกระบองกล่อมเคี้ยไว้เอาน้ำมาใส่มวยน้ำหวดแล้วเอาเข้ามาเศร้าสองมือจับหวดมาสุกหมอเสียงลูกอให้ไว้ไว้กวยลูกเน่พ่อลูกหลับแม่ผัดเปล่าหาถ้วยพองจองตักปลาแดกใส่ถ้วยเตือตื้มแถมน้ำสิใจไปหน้าเซพอบักหำไปแล้วเสียงเฮือนไก่แซวแซวกับเฝ้าตื่นเอินใส่กันพองเบา นั้นทั้งเท่า พองอาเฮม พองอาเฮม อันนี้ล่ะพ่อเมื่อตาวันขึ้นสีไม้ไม้พอพุ่มภูบ้ากะหาบตาใดทั้งเฝ้าว่าพ้องเดินมือนึงอุ้มลูกหน่อยเฝ้าเล่งลงหน้าผัวกับผัวทำโตกะผัดค่อยกินเขาเสร็จดีแล้วลงดำจะไว้ไว้แขนหนูลูกหน่อยไว้เสียงไห้กะสร้างมันมือเนียงขันตุ่มอยู่ในนาสวยไม้ไม้ แดดเผาทั้งหอนขอบอยากมีน้ำบานเศร้านาจังนากำหน้าดำดำแม่นชาวนาเฮ็ดเลี้ยงพวกพี่น้องคนเฒ่าจังเจริญเพิ่นจังเอิ้นว่ากระดูกสันหลังคันบ่มีชาวนาบ่ได้เป็นเมืองบ้านพ่อจากเสร็จดำแล้วตาเว้นเจ้าค่ายคำพอประคำขึ้นพอเจ้า สิโลกา แม่นเนเด้อ แม่นเนเด้อ โอ้ยละนา โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องคอยเสียงโยนโยนดังไกลเป็นอย่างเด้สังบ่ไปห้องไก่หัวคันไหนพอให้น้องได้นอนหำเสียงฟ้าห้องตึมตำสาวหมอลำคิดฮอดสู่ได้ลงโอ้ โอ้บ่เศร้า โอ้บ่เศร้า โอ้ยละนา อันนี้ต่อจากนี้สิได้ลำต่อก่อนสองผัวเมียทำหน้าซอยกันกะจนแล้วพอจะเสร็จดำแล้วตาเว้นข่ายคำพ่อบักคำขึ้นพอเจ้าโลกาบาเนเด้อผัวว่าเมื่อก่อนสาตีข่อยสิโลกคนเดียวเมียอีนางเมื่อบานพอจะแล้วเตรียมเมาถ้วยบวงหาปตาต้องตอนก็ทั้งอุ้มมาลูกน้ำเสียงฟ้าห้องตุ่มต่ำฝ่าวยางมาเฮือนเสียงฝนมามืดมัวเมาฝ่านำขนาขึ้นเมื่อบานเขียดจะหน้าห้องออกแอกเหลียวออกแหวกเบื้องน้ำสิเป็นคืนจังทะเล มองมาบ้านเห็นน้นตาลมือจุ่มกุมเห็นแต่ก่อไผ่บานลายสายใบหุ่มว่าหอน้ำฝ่าวยางจำเข้าป่าสอนล้นเสียงวอนวอนเลไลส่งเสียงเมียงห่วงเห็นเป็นพวงตันหนาหางนกยุงเหลืองหุยหุยเสียงคนคุยสิเข้าบ้านเย็นแล้วสิตาเมื่ออุ้มลูกเต่าจุงงูงัวควายฝนตกห้ำเล็งไว้ไว้เขาไว้ไว้เจ้าเสียงฮือเสือกฟาดควายบักเล่พองตู่เด็กหน่อยว่าขี้หลังเสียงมาลึงตึงตังฝนไหลมาทันฝนตกลงเปียกปอนเต็มเปื้อนพอถึงเงินมือหนาวคันใดงับแงบคันเป็นว่างตาไว้สิเตรียมสิน แม่นเปลี่ยนแพ้ แม่นเปลี่ยนแพ้ โอ้ยละนา อันนี้ผู้ป่วยแม่ลูกหลาอย่าสู่ให้มันหลุดพากระตูตีไล่ใส่ก่อนให้มันเน้นเมียสิดังไฟถาเอาปลามาต้มปนขั้นพ่อใหญ่ผู้อยู่บ้านอาฮือพร้อมว่าพ้องถามน้ำบ่ท่วมบ่อีหลาให้ใหญ่กกสะแบงดินบ่แข็งบ่อีนางให้เข้มข้นนั้นเสียงทำกันเต็มบ้านกลับจากหน้ามืดพุ่มพูถึงยามนอนพากันขดขี้คู่นอนแล้วกะบ่ติงอันจังสี่เพิ่นจังว่าเช้านาถึงเวลาสมควรสิตาวลาเด้อค่ะปีสิลาเด้อค่ะสิขอลาไปก่อนพวกพ่อเฒ่าแม่ลูกอ่อนหลานสิขอจากแล้วคุณป้ากับพ้องอาจากน้อยนี้สิได้ย่างค้อมมอมไปค้อมมอมดังกับปอมง่อยไม่หลานสิไล่เมื่อบ้านหลองไหลคำมือจุ่มกุมเห็นแต่ก่อไผ่หุ่มสิเมื่อบ้าน เมียนก่อนเด้อสิลาแล้ว ผู้สุคน ผู้สุคน โอ้ยละนา